อันนี้ล่ะ
ผักสารภีเขาเอิ้น
ผักกันจอง
สารภีนั่นแหละ
บ้านข้อยเอิ้นผักกันจองพี่น้อง
ผักกันจอง
สักเบิดละเอียดฝันสอง
ไทยกับ
คนไทยเอิ้นสารภี
สารภี
ถ้าลูกก็เอิ้นลูกทรพี บ่แม่น
วางซั่นละ วางซั่นละ
ใส่ละ บ่กินดิ
ไว้ไกลๆ สิ เม็ดน้อยหน่อย สิ เม็ดใหญ่ สิ เม็ดใหญ่
อร่อย ตำส้ม ส้มตำ
มาพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พบพ้อกับท่านประธานแชนแนลอีกแล้วครับ ฟังฟางพาแซ่บพี่น้อง
พาแซ่บ
ท่านประธานพาแซ่บพี่น้อง มาจวดจ้าดฟาดแซ่บเหมือนกันครับ
พี่ เหลาส้มตำ
เหลาส้มตำพี่น้อง
ใส่บักสตอ
สตอพี่น้อง
สตอเด้เนี่ย
สตอเด้ ของแท้เด้
ข้อยขายเอง
สตอ แม่เฒ่าข้อยขายอะ เออ สตอพี่น้องเนี่ย ผักกันจองก็มีพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง จวดจ้าดฟาดแซ่บ ผักกันจองก็มี โอ้ บักสตอพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ไหลย้อนน้ำ
ขี้ออก
เนี่ย สตอ
แล้วเขาก็ซื้อได้บ่เนี่ย
น้ำลายไหลย้อน
เขาเห็นเฟซเขาก็ซื้อได้ เห็นปูเห็นกุ้งเขาก็ซื้อไปใส่แล้วบ่เนี่ย
ซื้อไปใส่
ขายเอง
มาทั้งไงหยังเรื่องซื้อ
น้องครับ
เอาไปส้มตำก่อน
บักสตอมันหอมขนาด
แม่ แม่ มากิน
ยังสิไปเบิ่งอยู่
ไม่ต้องโชว์หรอก
เขาอยากโชว์
จะโชว์
ไม่ต้องโชว์ก็ได้ โชว์ใส่กล้อง
โอ้ ดู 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 จับ เอา เอา เอา
ปาน เอาไปล้างเลย ยานั่นเนี่ย ยาเนี่ยเอาไปล้าง เอาไปจิ้มไว้อย่างนั้นทำไมลูก โอ้ย แซ่บหลาย รอเขา
สตอพี่น้อง
นี่ฮะ
สตอมันแซ่บเท่าไหร่เนาะ จิ้มตำส้มยังแซ่บ เม็ดใหญ่กว่านี้ไข่ไหม
จิ้มพริก
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยว
โอ้ย สตอยังหลาย ต่อกับกุ้ง กุ้งวางไว้ก่อน ใช่ดีกว่านะ
ผักกันจองพี่น้อง
กินก่อน มาแม่ แซ่บปะ
แซ่บท้อง
ของแท้
เบิ่งเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้ล่ะ
ผักสารภีเขาเอิ้น
ผักกันจอง
สารภีนั่นแหละ
บ้านข้อยเอิ้นผักกันจองพี่น้อง
ผักกันจอง
สักเบิดละเอียดฝันสอง
ไทยกับ
คนไทยเอิ้นสารภี
สารภี
ถ้าลูกก็เอิ้นลูกทรพี บ่แม่น
วางซั่นละ จะได้ตลก
คนละอย่างกัน คนละทรพีนะพี่น้องเนาะ บ่แม่น เดี๋ยวมัน
ลูกทรพี
เม็ดใหญ่ใหญ่
มีจะได้ก็เม็ดใหญ่ใหญ่กันเลย
ใหญ่โพด
ผมใส่
โอ้ ไปใส่ละ บ่กินดิ
ไว้ไกลๆ สิ เม็ดน้อยหน่อย สิ เม็ดใหญ่ โอเค แซ่บ แซ่บปะ อร่อยไหม
มันแซ่บ มันจังได๋ดูอันนี้ นี่ ไปกินมื้อเช้านี่อันนึง โอ้ แซ่บมันอยู่เลย
ผักเนาะ
พริกกะปิ พริกมะนาวเข้ากันคือ
ของกันรุ่นอีก โอ้
แต่พอเขาซื้อกินหน่วย 20 บาทก็บ่เสียดาย ก็มันแซ่บ
เอาเลย
ซื้อ
ลุย
กินเนี่ยแหละ ใหญ่ๆ
เออ เม็ดใหญ่ๆ
สามหน่วย 20 บาท
เออ
ซื้อมาจากตลาด
ตุย อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อื้อหือ
บักกะเทศใหญ่ เอิ้น
สุดยอดว่ะ
สุดยอด
บักกะเทศใหญ่ โอ้ ไปกวนอันนี้ก่อนกู
ไปทางแม่
กวนบักม่วง
เอาอีกแล้วเจ้า
โอ้ย ก็กวนไว้ซื่อๆ
ใครโทรมา พี่โฟ โอ้ย กุ้งเหลือสามตัวใหญ่ๆ
เอาไว้ยายกินสักตัวมึงสิ
เอาไว้ยายก่อนดิ ยายไม่ได้กิน
อันปันมันกินสามสี่ตัวนี้แล้วนะ
ตัวใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ซื้อมา
โชว์ โชว์
เอา เอา เอา
มันช้าเหรอ จริงเหรอ อ๋อ ไม่ได้เป็น
มากินตำส้ม
เดินเขาเด้อครับเด้อ
ป้า ตำกุ้ง
กินหมดบ่ล่ะนะ
เว้ย บ่เหลือแล้ว
ครับน้องแซ่บ
อยู่ในกล่องก็ยอมๆ กินจักหน่อยแล้วเขาว่ามึงมัน เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
มา คนตามว่า มาแม่
เลือดยัง ฮัลโหล
พี่น้อง
เอา
เขาโทรมา
เอามึงพูดใหม่สิ
ใคร
วางแล้ว
อยากจะเปลี่ยนใหม่ก็ขอเชิญด้วยครับเด้อ เอามาตลาด เอามาได้ที่ให้ในการของเราบริการ
ไปเบิกแล้ว
โอ้ บ่อยากเข้ากล้องว่ะ
มา มา
เอาออก เอานั่งนะ
ที่จะคำนี่นะ
เอาแม่
วางสายเลย
อร่อย
แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ นี่มากินกันเลย
โอ้ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อเด้อ อุตส่าห์บ่อยากเข้ากล้องเด้นี่
มาแม่มา
ตำอีกก็ได้ทั่วปูพุ่น
โอ้ ตอนนี้กินหมดเถอะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะ อีโฟมันจะตำ
เดี๋ยวอีโฟมาตำพี่นาง
ตำใส่ปู
มันเอามา
เอากุ้งหมดแล้วเหรอ
นี่ไงกุ้ง
โอ้ย ใหญ่
ที่เหลืออะไรล่ะ โอ้
อร่อย แล้วเขามาเถอะ เป็นไงปะ บักนาวบ่มี ใส่ไปหน่วยหนึ่ง บ่พอ บ่พอบักนาว แต่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ นี่ดิกุ้งอ่ะ นี่ดิกุ้งอ่ะ นี่ดิ
อยู่ข้างล่าง มา
เอาเหลือไว้ให้ยายหน่อย
ไป
โอ้ พี่เด สามตัวนี่ไงไว้ยาย
แม่